ครับผมเด็กชายกิติภูมิงามโพธิวรศรีเลขที่1อยู่ม.2/14ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนัทมิโดครับเลขที่4ครับอยู่ม2/14ครับ
วันนี้เราจะมาแนะนำหนังสือซีไรเรื่องในเวลาครับ
ตอนนี้เราจะแนะนำหนังสือซีไรต์เรื่องในเวลาครับ
หนังสือซีไรเรื่องในเวลาเป็นหนังสือที่อธิบายเกี่ยวกับบทกวีนิพนธ์ที่แสดงความคิดเห็น ที่ หลากแหลมและเนื้อหาที่หลากหลายซึ่งกวีสามารถจับ จังหวะที่ลีลาของโคลง ฉันท์ กาพย์กลอน มาเรียบเรียงให้เห็นอัจฉริยลักษณ์ ของกวีนิพนธ์ไทยอย่างช่ำชอง สร้างจินตภาพกระทบอารมณ์และให้ความรู้สึกลึกซึ้ง
เป็นหนังสือที่ใช้กวีและเวลามาเป็นกรอบนำเสนอความคิดที่ว่าสรรพสิ่งล้วนเวียนอยู่ในมิติของกาลเวลาครับผม และยังช่วยเตือนสติเราให้ใช้ชีวิตอย่างรอบคอบไม่ประมาทกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆรอบตัวที่เปลี่ยนไปกับกาลเวลา นอกจากนี้ผู้แต่งคือรองศาสตราจารย์สุพรรณทองคล้อยนามปากกาของท่านคือแลคำประโยคคำ
ครับ
เป็นหนึ่งในคนที่มีความสามารถชื่อเสียงมากมายท่านเกิดวันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2496 ได้รับปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิตภาษาไทยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เคยตีพิมพ์หนังสือมามากกว่า 7 เล่มและหนึ่งในนั้นได้รับกวีดีเด่นและเข้ารอบสุดท้ายชิงซีไรต์อีกด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ